คนเก็บฟืนผมจำได้ครั้งแรกอ้าวเนี่ย
อัลบั้มชุดทอทหารอดทน
บอกพี่เล็กเจ้าคนร้องเลยว่าผมก็ฟัง คือยังไงผู้ชายผู้หญิงสองคนนี้หาฟืนมาต้มน้ำแดกกันอย่างนี้เหรอวะ มึงไม่ <laughs> ไม่กินอย่างอื่นไม่มีมาม่าหรืออะไรคือหานัยยะของมันคืออะไรครับพี่เพลงนี้
คือคนเนี่ย ไม่ว่าจะมีน้อยเพลงไหนก็แบ่งปันได้
อ๋อ โอเคตอนแรกตอนฟังตอนเด็กๆก็ยังไม่มีความรู้เอ๊ะทำไมมันนั่งต้มน้ำกินกันมึงไม่หิวกันเลยเหรอวะกินกันแต่น้ำต้มอ๋อคือหมายถึงทำมาหากินนั่นเอง
เพลงนี้มันแปลกดี พี่แอ๊ด เป็นคนแต่งเนื้อ แต่งที่เมืองไทย ผมแต่งทำนอง แต่งที่อเมริกา และแต่งในเวลาใกล้เคียงกันด้วยแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะเป็นเพลงคนเก็บฟืน แล้วก็เอามารวมกันก็เป็นทำนองแบบเนี้ย ในเวลาใกล้เคียงกัน
ครับ
ก็แปลกดีเนาะ
คือต่างคนต่างทำงานอย่างเงี้ยเหรอครับ
ช่วงคือช่วงนั้นเน็กพี่เล็กเขาไปทัวร์
แล้วก็ ครับ
กับเพรสิดเนนต์แล้วไปอยู่อเมริกาตั้งสี่เดือนห้าเดือนเนี่ย
อ่า
แล้วพวกพี่ก็อยู่ทางเมืองไทยก็เอาพี่ลีมา
ครับ
เข้ามาโซโล่แทนตอนนั้น
ครับ
ก็ พอพี่ก็แต่งเพลงเนี้ย พอกลับมาแล้วก็มาทำอัลบั้มชุดนี้พอดีก็เลยมีเพลงนี้เข้ามา
อ๋อโอเค
มารวมกันพี่เล็กเขาคิดทำนองมาจากนู่นแล้ว
ครับ ออนนี่เป็นตำนานของเพลงคนเก็บฟืนที่ออนชอบนะครับ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FreshAirFestival